ก็สวัสดีชาวอนิเมะทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็แฟนๆเรื่องบลีชเทพมรณะทุกคนเลยนะครับผมถ้าใครที่ไปดูบลีชสงครามเลือดพันปีมาแล้วก็น่าจะเห็นตัวละครนี้กันมานะครับผมที่ผมมาต่อยควินซี่อักษรเจสปิลเลยทีเดียวเชียวคือแบบมาอย่างเท่ตายแบบอนาถอเนบอเนบอนาถแล้วเพื่อนๆสงสัยกันไหมว่าตัวนี้คือตัวอะไรกันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ยกเว้น dislike ให้ผมด้วยแล้วก็ไปดูกันเลยครับผมตัวละครที่มีบทน้อยแต่ต่อยหนักตัวละครที่มีดีไซน์อัปลักษณ์น่าเกลียดน่าชังนั่นก็คืออายอน ไอตัวละครนี้นะครับผมมันเป็นพลังของลูกน้องคนสนิทของฮาริเบลเอสปาดาหมายเลขสามต้องเรียกว่าเป็นอดีตเอสปาดาเนาะเพราะตอนนี้เขาเป็นราชินีแล้วลูกน้องคนสนิทของฮาริเบลก็มีชื่อว่าอาปาเช่มิลาโรสซุนซุนนะครับผมทั้งสามตัวละครนี้ก็ปรากฏตัวในช่วงเนื้อเรื่องอลันคานะครับไอตัวประหลาดที่มันคล้ายคนบวกกวางเรนเดียร์แล้วก็บวกงูนั้นมันชื่อว่าอายอนนะครับผมมันเป็นคิเมล่านั่นเองเอาจริงๆนะ จะต้องเสียแขนซ้ายของอาปาเช่มิลาโรสแล้วก็ซุนซุนนะครับผมอย่างละข้าง ถึงจะสามารถเรียกอายอนออกมาได้นะครับ
キメラパルカ。
ซึ่งออกมาก็โหดเหมือนกันนะครับผมตัวละครอายอนนะครับผมก็ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่สองร้อยยี่สิบหกนั่นเองนะฮะมาอย่างโหดเลยนะครับผมตอนที่ปรากฏตัวครั้งแรกพูดง่ายๆคือสามารถต่อสู้กับรองหัวหน้าหน่วยถึงห้าคนได้แล้วรองหัวหน้าหน่วยถึงห้าคนนั้นเหมือนจะเอาไม่อยู่ด้วยเลยต้องให้ถึงมือปู่ยามะหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งหัวหน้าใหญ่ของเราลงมาทีคือแบบมาโชว์เท่เลยนะครับคืออายอนเรามาโชว์เท่แป๊บเดียวที่เหลือปู่ยามะกินขาด ซึ่งในบลีชสงครามเลือดพันปีนั้นตัวอายอนก็มีบทอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็นตัวละครที่น่าเกลียดน่าชังมั้งครับคือมาโชว์เท่แป๊บเดียวแล้วก็ให้ตัวร้ายโชว์เท่เหมือนเดิม บทเขาคงมีแค่นี้มาอย่างโหดตายอย่างอนาถทุกตอนที่ออกจริงๆ ตัวอายอนเราในตอนของปู่ยามาก็โดนเผาซะไม่เหลือชิ้นดีพอในภาคบลีชสงครามเลือดพันปีก็โดนย่อยซะไม่เหลือชิ้นดีเหมือนกันพอกันเลยในภาคอลันคาออกมาซัดรองหัวหน้าถึงห้าคนในภาคนี้ออกมาซัดควินซี่อักษรเจซับปิวแป๊บเดียวครับหายไปเลยบท ซึ่งก็เป็นท่าไม้ตายของอาปาเช่มิลาโรนและก็ซุนซุนนะครับผมการที่จะเรียกออกมาได้ทั้งสามคนนี้จะต้องปลดปล่อยดาบซะก่อนนะครับไหนๆเราก็พูดมาถึงขนาดนี้แล้วก็ทำให้คลิปเรายาวขึ้นด้วยการใส่ข้อมูลทั้งสามตัวละครนี้เข้าไปเลยนะครับส่วนไฮริเบลเราจะไม่ใส่นะฮะถ้าใส่ไปนี่น่าจะยาวกันไม่ใช่ย่อยไฮริเบลนี่มีบทบาทในเรื่องนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ตัวละครแรกเลยนะครับผมอาปาเช่ชื่อเหมือนยาดมเลยแต่มันออกเสียงประมาณนี้นะครับถ้าออกเสียงผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะฮะอลันคาสาวทอมบอยผู้ที่มีหน้ากากเป็นเขาอยู่ที่หน้าผากเป็นลูกน้องของฮาริเบล อย่างที่ผู้หญิงแกร่งนั้นควรจะเป็นก็คือค่อนข้างที่จะห้าวพูดเก่งปากจัดกันอยู่ตลอดเวลาก็เป็นอุปนิสัยของอาปาเช่นั่นเองนะครับผมผมเรียกว่าอาปัสดีกว่านะอาปาเช่นี่มันยี่ห้อยาดมจะชัดเลยชื่อของดาบก็คือจิเอวามรคีน้ำเงินคามแปลว่าอะไรกันนะการปลดปล่อยคือจงงัดขึ้นอาปัสจะอยู่ในชุดขนสัตว์ลักษณะคล้ายชุดอินเดียแดงเขาเดียวคล้ายกับยูนิคอร์นกลางหน้าผากหดเล็กลงแต่กลับมีเขาสองเขาคล้ายเขากวางนะครับผมขนาดใหญ่แต่กิ่งออกมาจากหน้าผากนะจ๊ะ
来やがらシエルマ。
มิล่าโรสเป็นอารันคาสาวหุ่นดีหน้าตาดีลูกน้องของฮาริเบลแต่แต่งตัวคล้ายกับนักรบกีดหญิงโบราณเป็นคู่ปรับกับอาปาเช่หรืออาปัสนั่นเองนะครับผมเพื่อจะพิสูจน์ว่าตัวเองเก่งกว่านั่นเองนะครับชื่อดาบคือเลโอนาราชสีห์ขนทองคำปลดปล่อยจงเขมือบรูปร่างนะครับผมมิล่าโรสจะอยู่ในชุดเกาะรัดรูปนะครับผมเหมือนแม่ทัพหญิงมือขวาถือดาบเล่มโตตัวดาบไม่ยาวนักแต่ใบดาบนั้นดูกว้างและดำหนักมากๆเลยนะครับผมเหมือนแผ่นเหล็กแล้วก็มีสีผมเป็นสีดำหยักโศกนะครับผมก็คงเป็นลักษณะคร่าวๆของมิล่าโรสนั่นเองนะครับผม
食い散らせレオーナ。
ตัวละครต่อไปก็คือซุนซุนเป็นเอสปาดาหน่วยย่อยของฮาริเบล คนสุดท้ายเป็นอารันคาสาววัยรุ่นแต่งตัวเสื้อผ้าแขนยาวปิดมิดชิดซุนซุนมีนิสัยเงียบที่สุดในบรรดาสามคนนี้ในขณะที่มีล่าโรสกับอาปาสนั้นชอบทะเลาะกันซุนซุนก็เป็นคนห้ามนั่นเองนะครับ นี่มันแก๊งสามชาติชัดๆดาบก็คืออนาคอนดา นางพญางูขาวคำปลดปล่อยจงลัดให้ตายรูปร่างของซุนซุนนะครับผมตอนที่ปลดปล่อยดาบนะจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่าเครื่องประดับผมที่ยาวจนไปถึงข้างหลังและลำตัวที่ยืดยาวออกไปคล้ายกับงูเหลือมนั่นเองนะครับ
絞め殺せアナコンダ。
นี่ก็เป็นสามตัวละครที่มีบทบาทเล็กน้อยในบีชสงครามเลือดพันปีนะครับ ที่สามารถเรียกอายอนออกมาได้ซึ่งตัวละครอายอนเนี่ยผมว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจนะครับแต่แต่ว่ามันมาโชว์โหดแล้วก็มาโชว์โชว์กากในเวลาเดียวกันจะพูดยังไงดีคือเก่งแป๊บเดียวอ่ะแล้วก็โดนเขาย่ำยีจนแพ้ไปคือถ้าไม่มีสามตัวละครนี้อายอนก็ไม่สามารถเกิดมาได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นพลังของสามตัวนี้นั่นเองนะครับพูดไปพูดมาตัวละครอายอนของเรานั้นผมแทบไม่ได้พูดเลย เพราะตัวละครนี้ก็มีพลังที่มากมายมหาศาลแล้วก็มีแค่นั้นแหละแล้วก็ยิงเซโร่ได้แล้วก็อึดถึกทนสุดๆเลยโดนปู่ยามะฟันขาดครึ่งมันยังไม่ตายนะครับก็นึกดู แต่ผมบอกเลยนะครับว่าในภาคสงครามเลือดพันปีนั้นทำออกมาได้ขยะแขยงน่ากลัวมากๆ ถ้าเทียบกับตอนที่ สองร้อยหกสิบหก ที่ปรากฏตัวครั้งแรกนั้นคนละเรื่องเลย แต่ตอนที่ สองร้อยหกสิบหก ที่ปรากฏตัวครั้งแรกนั้นมันดูแบบเกรงขาม แต่ไม่ได้ดูน่ากลัวน่าเกลียดอัปลักษณ์ขนาดนี้ แล้วก็ตัวอายอนนะครับผมสามารถยิงเซโร่ได้นะครับผม แต่ในบลีชสงครามเลือดพันปีนั้นจะไม่ได้ใช้เลยก็ตามที แต่ในตอนที่ สองร้อยหกสิบหก ที่ปรากฏตัวครั้งแรกนั้นเขาใช้นะครับผม ยิงใส่รองหัวหน้าหน่วยนะครับ ก็คงจะมีข้อมูลเพียงเท่านี้แหละครับผมสำหรับตัวละครอายอน ปีศาจที่อึดถึกทนน่าเกลียดอ้าชังอัปลักษณ์ชิ้นดี ไม่มีชิ้นดีสุดท้ายตายห่าอย่างฟรีๆ ก็คงจะมีเท่านี้แหละครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยกเว้น dislike ให้ผมด้วยแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม bye bye นะฮะ อยากจะทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างทำกันสักเท่าไหร่แต่ก็จะพยายามทำให้นะครับผม bye bye ครับ เจอกันคลิปหน้า